ร่วมถกร่วมซักโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอี
กลับมาที่ยิ่งถกกนกซักครับท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงที่เราจะดูซิว่าในแฟนเพจของเรานะครับยิ่งถกกนกซักถามอะไรกันมาบ้างนะครับ เจอแล้วฮะใช้ชื่อ Facebook ว่าฉันเป็นกระเทยเข้าใจปะ หนูเป็นกระเทยแต่งหญิงแต่ยังไม่ได้ทำนม
อ่านต่อสิไม่ได้ทำ
อะไร <laughs> ใช่แต่ยังไม่ได้ทำนมไม่ได้ทำ ปกติหนูเข้าห้องน้ำหญิงทุกครั้งเวลาเข้าไปผู้หญิงบางคนก็จะยิ้ม บางคนก็ทำหน้าเหมือนไม่อยากให้หนูเข้า และถ้าหนูเข้าห้องน้ำชาย ก็จะดูแปลกอีกผู้ชายก็จะแซวและมองด้วยหางตาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ช่วยแนะนำหน่อยค่ะหนูควรจะทำยังไงดี
ฉันไม่แนะนำค่ะ
อุ้ย อ้าว
ถ้าฉันแนะนำไปก็จะเข้าข้างอีกระเทยนี่แหละ ถ้าหากให้ฉันพูดความจริงเดี๋ยวก็จะลุมมาตบฉันกันหรือเปล่ากระเทยทั้งแผ่นดินไทย
เอาพูดตามหลักที่ควรจะเป็นตอบสิจะไม่ตอบได้ไม่แนะนำได้ยังไงล่ะ
ตั้งแต่เกิดมาน่ะวินาทีแรกที่ลืมตามมาดูโลกพกเอาอะไรมา
ก็เป็นผู้ชาย
ก็ใช่ก็เป็นผู้ชายก็มีก็ต้องเข้าส้วมชายสิ
<laughs>
ตั้งแต่เล็กจนโตก็เข้าส้วมชาย
แต่เขาเป็นกระเทยเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจแต่พอโตเป็นสาวก็อาการดัดจริตมาก็เข้าส้วมชายไม่ได้จะต้องเข้าห้องน้ำหญิงเพราะคิดมโนว่าจะเป็นหญิง
ก็เขาเป็นกระเทย
กระเทยไม่ใช่ผู้หญิง
เขายังไม่ได้ผ่าเขายังไม่ได้ทำ
ถูกต้องค่ะเดียนถึงบอกเนี่ยค่ะมันคือปัญหาของสังคมแต่พวกเราก็ตะแบงกันเห็นไหมคะการทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะมันก็หาความสุขไม่ได้จะเข้าส้วมผู้ชายก็เดี๋ยวผู้ชายมองโอ้ยดัดจริตผู้ชายเดี๋ยวเขาไม่มองหรอกผู้ชายที่เป็นผู้ชายจริงๆเขาไม่สนใจกระเทยหรอกจะบอกให้
และกระเทยเมื่อไหร่ถึงจะเข้าห้องน้ำหญิงได้อาจารย์
ควรจะผ่าตัดแปลงเพศเรียบร้อยแล้วก็ทำทุกอย่างให้เสร็จค่ะเพราะว่าอย่าลืมนะคะผู้ชายบางคนไม่ได้เป็นกระเทยจริงๆแต่ดัดจริตแกล้งเป็นกระเทยแล้วพกกล้องรูเข็มเข้าไปแล้วไปแอบส่องผู้หญิงก็มี
นี่อาจารย์ดูละเอียด
บางคนแกล้งแต่งตัวเป็นหญิงแล้วก็ไปแกล้งดูผู้หญิงเขาก้มๆเงยๆอีพวกโรคจิตแฝงตัวไปก็มีเดี้ยนเป็นลูกผู้หญิง 100% เดี้ยนจะสนิทใจได้ยังไงคะว่าอีแม่นี่มาเข้าส้วมแต่งตัวเป็นหญิงมันจะเป็นผู้หญิงจริงหรือมันเป็นกระเทยจริงๆมันอาจจะปลอมมา
แสดงว่า อาจารย์พูดแบบนี้ก็แสดงต้องทำทั้งส่วนบนและส่วนล่าง
ถูกต้องสิคะ
ต้องส่วนล่างทำด้วย
คุณยังไม่สมบูรณ์จนกระทั่งให้ผู้หญิงเขามั่นใจแล้วคุณไปใช้ห้องน้ำผู้หญิงเขาได้ยังไงคะเรียนมั่นใจนะคะต่อให้คุณเป็นกระเทยคุณไม่สวยแต่คุณแต่งตัวเป็นผู้หญิงและมีอากัปกิริยาสุภาพเรียบร้อยเรียนมั่นใจว่าคุณเข้าส้วมผู้หญิงได้อย่างไม่เคอะเขินและผู้หญิงก็ให้โอกาสคุณค่ะแต่ถ้าคุณยังมีความเป็นผู้ชายและยังไม่มีความประณีตในความเป็นลูกผู้หญิงแต่คุณไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงผู้หญิงจำนวนมากเขาไม่ต้อนรับนะคะเขาเกิดความรู้สึกคลางแคลงใจค่ะ
มีห้องน้ำ เพศที่3เลยอาจารย์เอาไหมห้องน้ำกระเทย
จะเข้าไหมกระเทยบางคนก็ผ่ามาซะสวยก็แต่งตัวซะเป็นผู้ดีเขามีสามีเป็นเรื่องเป็นราวให้เขามาเข้าห้องน้ำเพศที่สามพอเขาเดินมาโอ๊ยตายแล้วสวยขนาดนี้เฮ้ยกระเทยเหรอวะเงี้ย
อ๋อพอเข้าห้องน้ำนี้เขาเลยรู้เลย
เขาเลยรู้เลยอย่างเงี้ยแล้วถามหน่อยสิคะเพศที่สามเกิดทอมจะเข้าไหมคะ
ก็ต้องเข้า
อ่ะ
ถ้ามีห้องน้ำแบบนี้นะ
งี้ก็ต้องมี4ห้องนะคะ LGBT
อะไรโอ้ยปวดหัว
เกย์ห้องหนึ่งเกย์ห้องหนึ่งเลสเบี้ยนห้องหนึ่งไบเซ็กชวล
ไม่ต้อง ห้องน้ำที่เพศที่3นี่แหละเข้าหมดรวมกันไปหมด
ทรานเซ็กชวล แต่เดียนว่าทอมไม่เข้า
นี่ก็รู้จังเลยไปรู้ใจเขา
จริง ทอมเขาเข้าห้องน้ำผู้หญิงนะทอมเขาไม่เข้าห้องน้ำผู้ชายเพราะเขาไม่อยากจะให้ผู้ชายมาเข้าใกล้เขา
สรุปแล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์สอนกระเทยท่านนี้หน่อย
ลูกกระเทยครึ่งเสี้ยวทั้งหลายคะแม่แนะนำนะคะลูกอยากเป็นอะไรลูกตัดสินใจค่ะคนเราอาจจะเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะกระทำในสิ่งที่ถูกต้องและสบายใจได้ถ้าหนูเลือกที่จะเป็นผู้หญิงหนูเป็นผู้หญิงให้สุดโต่งไปเลยค่ะถ้าหนูเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีอากัปกิริยาทุกสิ่งทุกอย่างให้ผู้หญิงเขาไว้วางใจนะคะถ้าหนูยังทำไม่ได้หนูยังเป็นกระเทยอยู่เพียงแค่จิตใจหนูอยากร่างกายหนูยังดูแล้วไม่เหมาะสมก็แต่งตัวเป็นกระเทยหัวโปกไปเถอะค่ะแม่ว่าไม่น่าเกลียดหรอกค่ะ
และเข้าห้องน้ำชาย
นี่แม่ เข้าห้องน้ำชายผู้ชายที่เขาเป็นผู้ชายจริงๆเขาไม่ลุมเตะเขาไม่ไล่ออกมาหรอกยังไงเขาก็ดูออกแล้วเขาก็ให้เกียรติหนูเสมอเข้าห้องน้ำชายเถอะค่ะ
ชัดเจนนะฮะเอาตามนี้นะครับวัดกันตรงนั้นเป็นหลัก
ค่ะ เกิดมาเป็นยังไงก็ยอมรับเพศสภาพที่ตัวเองเกิดและมีความสุขในสังคมและไม่ทำให้คนอื่นเขาตะขิดตะขวงใจดีไหมลูก
สมัยที่ผมเรียนธรรมศาสตร์นะก็คณะผมเนี่ยมีแบบนี้แล้วสวยเลยอาจารย์นะแต่ที่สุดเข้าห้องน้ำชายไม่อย่างที่อาจารย์บอก
เขาเข้าห้องน้ำชายป่ะ เห็นไหม
เพราะเขายังไม่ได้ผ่า
เขาจะนั่งเขาจะยืนชิ่งช่องก็เรื่องของเขา
ก็เรื่องของเขาก็จะเข้าห้องน้ำอะไรก็เรื่องของเขา
ใช่
นะฮะก็ตามนี้
อาจารย์ว่าดูดีค่ะอยากเห็นกระเทยไทยที่ยังไม่ทำการผ่ายังไม่เป็นผู้หญิงเต็มร้อยใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายแบบสนิทสนมเดียนว่าดีค่ะ
เอาละฮะลาไปก่อนนะครับในวันนี้นะครับสวัสดีครับ